มาอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเสนอเมนู Fajita เป็นอาหาร แม็กซิโกจ้า เป็นพริกหยวก อันนี้ก็เป็นพริกหยวกค่ะ พริกหยวกสีเขียว พริกหวาน อันนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นเป็นตอนน้อยๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ หั่นเป็นท่อนเป็นลูกเต๋าค่ะ เป็นตอนน้อยๆ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นเนื้อค่ะ เนื้อตัวนี้สิเป็นเนื้อสเต็กค่ะ เราก็สิเป็นหั่น หั่นชิ้นน้อยๆค่ะ เพราะว่า อ่า ให้มันยำง่ายค่ะ เพราะว่าเนื้อมันสิเป็นค่อนข้างเหนียวจักนิดหนึ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เราก็ไปออกนอกเรื่องค่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็ได้ไปเฮ็ดงานห้างค่ะ เติมของค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เข้างานเจ็ดโมงค่ะ เลิกสี่โมงแลงค่ะ มื้อนี้ก็เมื่อยจักหน่อยค่ะ ก็ลักษณะของงานก็คือเอางานจาก เอาของที่ว่ารถบรรทุกมาส่งค่ะ เราก็เอามาลากมาใส่ shelf ค่ะ เรียงขึ้น shelf ค่ะ ก็คืองานของเราก็สิเป็นคล้ายๆอยู่เมืองไทยล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลักษณะของงานที่เฮ็ด บางเทื่อก็สิได้ตัดผลไม้ค่ะ ตัดผลไม้ก็สิเฮ็ดงานแปดชั่วโมงค่ะ ก็เข้างานแต่ตีห้าเลิกบ่ายสองค่ะ เฮ็ดงานอยู่แปดชั่วโมงค่ะ หักเวลาพักหนึ่งชั่วโมงก็เฮ็ดอยู่เจ็ดชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เป็นระบบงานของอเมริกาจ้า ก็เป็นลักษณะงานที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ วกมาเรื่องกับข้าวค่ะ เราก็เอาเนื้อกับเอาหอมแล้วก็พริกคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ผง ผงตัวนี้ก็สิเป็นผงสำเร็จรูปค่ะ เป็นผง เอ่อ ของ อั่น Fajita จะเป็นลักษณะนี้จ้า นี่ล่ะค่ะ เราก็เอามาคลุกเคล้าเข้ากัน อาหารตัวนี้สิเป็นอาหาร แม็กซิโกจ้า หน้าตาก็สิบ่เป็นตาแซ่บค่ะ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ใส่ อ่า พริกแดง แต่รสชาติอร่อย รสชาติแซ่บค่ะ อันนี้สิเป็นแป้งค่ะ แป้งมันสิมีสองชนิดค่ะ เป็นแป้งกรอบ อันนี้จะเป็นแป้งกรอบค่ะ เราก็เอามาใส่เตาอบ อันนี้จะเป็นแป้งนุ่มค่ะ ลักษณะก็คือเอามาใส่ชีสค่ะ อันนี้สิเป็นแป้งนุ่ม แต่เป็นแป้งกรอบก็คือกันจ้า เราก็สิหักแป้ง หักแป้งแล้วเราก็เอาเนื้อสเต็กของเราเอามาโรยแล้วก็ตามด้วยชีสค่ะ แต่ว่าอันนี้สิเป็น สิเป็นคนมักกินเผ็ดค่ะ ก็สิใส่ ใส่ เอ่อ ซอสพริกค่ะ กับซอส เอ่อ อะโวคาโดค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ เพิ่มรสชาติ นี่ล่ะค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้จ้า นี่ล่ะค่ะ เราก็เอาใส่ ความชอบก็คือมักกินแป้งกรอบค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เลาสิมักกินแป้งนุ่ม แป้งกรอบก็คือมันสิเป็นกรุบกรอบค่ะ เวลาเราเคี้ยวเราหยำค่ะ นี่ล่ะค่ะหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ อาหารอันนี้ก็คือแซ่บค่ะ ปกติสิไปกินอยู่ร้านค่ะ แต่นี่เราเฮ็ดกินเอง ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ได้หลายมื้อ ได้อยู่สองมื้อค่ะ สองคาบสองมื้อ ก็โอเคอยู่จ้า นี่ล่ะค่ะ อาหาร แม็กซิโกค่ะ นี่เราก็ใส่ชีสลงไปค่ะ ใส่ชีส ชีสมอสซาเรลล่าค่ะ บางคนก็เอาไปใส่ไมโครเวฟจักหน่อยให้มันเป็นยืดยืด แต่อันนี้บ่ได้เอาไปใส่จ้า ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่เป็นซอสค่ะ ซอสก็จะเป็นซอส อ่า อะโวคาโดกับ นี่ล่ะค่ะ ซอสอะโวคาโด แล้วก็สิเป็นซอสพริกค่ะ ซอสพริกก็สิออกเป็นรสชาติเผ็ด เปรี้ยวจักนิดหนึ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะหน้าตา หน้าตาแซ่บค่ะ แซ่บบอกเลย อันนี้คือกินแล้วติดใจค่ะ เฮ็ดกินเอง แต่กี้ไปกินอยู่ร้านมันก็บ่ปานใดค่ะ แต่นี่เราเฮ็ดกินเองก็คือความชอบ รสชาติตามที่เราถนัดเลยค่ะ มากินนำกันจ้า นี่ล่ะค่ะหน้าตา
มาจ้า ทาโก้
Factories and cities in Europe were left facing
Fajita
trouble.
อื
And
ม
people couldn't get around through cars. So one enterprising uh,
ก็
factory purveyor, named Enrico Piaggio, Enrico Piaggio, he decided that, hey, we need some kind of small two-wheel conveyance to get around.
อืม
Something kind of like that coachman that the Yanks were using going to war. And he came up with his own better version of that.
ชีส
The engine was kind of sealed and